ขอเสียงผู้ใดจะอยู่สอดแจ้งในเร็ว หาเรื่อง
อ๋อ
มื่อนี้เขาสิล่ำเลียงหยังจ้า
นะครับวันนี้อบอุ่นมากมายนะครับเต็มไปด้วยความรักสำหรับแฟน
ใช่ค่ะ
ครับผม
คลับชาวมหาสารคามนะครับเดี๋ยวถ้าถึงวันนั้นแล้วถ้าผมจะพาทุกคน แม่แม่พี่พี่สารคามเราไปจังหวัดขอนแก่นด้วยกันนี้จะไปกับผมไหมครับ
ต้องไปในรูปแบบไหนครับต้องคุยกันดีๆ
อย่าดิ จะมาเบาเล่นๆเด้
เออ
นี่ มื่อนี้ยากับมาเนี่ย
นั่นแล้ว
ยาสวัสดีค่ะ
ขอบคุณแม่จุ๊มนะครับแล้วก็คุณพ่อด้วยวันนี้น่ารักมากๆไปกำลัง
น้องนี่มักแต่อายหลายคักดอกอีหลี สำลีลาวดีนะ เมื่อเรวตา นั้น ใต้สวรรค์สันฟ้าขออาสาปีนไป
ป้าเจ้าขึ้นสิปีนสูงแน่
ขอให้ได้คู่อายใจน้องสีห้อง
นี่อ่ะ
ของนางมอบให้พี
นางเอก เจ้าเป็น่นางเอกเจ้าเป็นนางเอก
ตราบจะชั่ว ชีวิต เฮ้ยไปใส่อะเสียงไปใส่เนี่ย
โอ้ย เขาให้มาเป็นนางเอกกับไปแต่ตลกตะลี่ไปตัวทีบตัวแดน
ร้อยพันปี ขอห่วมอาย ใจคนหัว
อย่าให้อย่าให้
บอกเปลี่ยนแปลง
ให้แล้วพระเอกโอ้เอานะ อ่อยเอานะอ่อยเอานะ อ่อยเอานะ เออ